อันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของความโปร่งใสของจีนนะครับ หลายเรื่องเนี่ยบางอย่างอยากจะหยุดก็หยุดบางอย่างอยากจะประกาศก็ประกาศเหมือนประมาณว่าถ้าตัวเลขดีเนี่ยก็ประกาศออกมานะถ้าตัวเลขไม่ดีอาจจะขออนุญาตไม่บอกนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการ stop publishing data นะครับไม่มีการเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณชนเกี่ยวกับเรื่องของ highlight ไอตัว solar power constraint นะฮะก็ solar power ก็ไม่ได้บอกอะไรทำไมต้องไม่เปิดเผยด้วยล่ะนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะหยุดประกาศไปเนี่ยมีการ fail นะ oversupply เอ่อผมเล่าคร่าวๆแบบนี้แล้วกันนะฮะคุณจะเห็นเรื่องของไอ้ตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่มันถูกมากในจีนนะเนี่ยถูกลงถูกลงใครซื้อโซลาร์เซลล์อยู่รู้อยู่นะยิ่งแต่ละปีแต่ละปีมันก็ถูกลงไปเรื่อยๆถูกลงไปเรื่อยงั้นการเข้าถึงโซลาร์เซลล์หรือพลังงานสีเขียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลจีนสนับสนุนด้วยเนาะมันก็เลยทำให้แบบมันง่ายอะนะมันก็แต่ละคนก็มีกันนะครับทีนี้มีกันเนี่ยมันก็เดี๋ยวเราก็รู้ๆอยู่นะส่วนใหญ่ผลิตได้ก็ตอนกลางวันและกลางวันเนี่ยคนที่ใช้ไฟจริงๆมันมีไม่เยอะนะก็มาใช้ตอนกลางคืนก็แอบเยอะทีนี้พอผลิตได้ตอนกลางวันเนี่ยไฟมันเหลือเยอะนะส่งผ่านระบบ grid มันก็ grid ในการเชื่อมต่อตัวไฟฟ้าต่างๆในประเทศเนี่ยมันยังไม่ดีพอนะของจีนเนี่ยมันจะเป็นหย่อมๆพอเวลาเรามีการผลิตขึ้นมาเป็น peak เนี่ยมันส่งเข้า grid ไม่ได้แล้วมันก็ค้างนะมันก็ hang ไปเลยแล้วมันก็มีการ over supply กันเกิดขึ้นนะในช่วง peak time นะสมมติช่วงอากาศร้อนๆแล้วแบบผลิตกันได้เยอะๆเนี่ยเนี่ย peak daytime hour มัน overload นะฮะเนี่ยมัน the signs of overload on network forcing some panel unplug นะฮะทำให้บางจุดเนี่ยต้อง unplug ออกไปเลยนะเพราะว่าผลิตเยอะเกินนะฮะแล้วก็ถามว่า demand การใช้มันเยอะกว่านั้นไหมเยอะแต่ว่าไอ้ระบบขนส่งระบบ network มันยังไม่ดีพอนะมันเลยทำให้ตอนนี้มีแผงแต่ผลิตแล้วส่งต่อไม่ได้นะอันนี้ต่อเป็นจะเป็นปัญหาหลักของจีนเลยนะที่ต้องเล่นพัฒนาระบบ grid ต่างๆนะฮะอ่าล่าสุดเขาก็มีการแก้ไขกันนะเพราะฉะนั้นมองไงดีนะครับจีนก็เลยตัดสินใจหยุดประกาศตัวเลขไปเลยแล้วกันนะ อันอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ stop publishing data นะฮะ highlight solar power constraint นะครับก็ทำให้มันมีข้อจำกัด constraint แปลว่าเงื่อนไขหรือข้อจำกัดบางอย่างเกี่ยวกับ solar power นะครับอันนี้อาจจะเป็นอุปสรรคต่อมาของจีนที่จะพัฒนาต่อไปนะครับประเทศเราก็ไม่ต่างกันถ้าจะรณรงค์ให้มันเป็นสีเขียวเนี่ยระบบ grid ของเราเนี่ยมันก็ต้องเร่งควบคู่พัฒนาไปด้วยนะครับผมก็ยังไม่เห็นรัฐบาลไหนที่ออกมาพูดคุยเรื่องนี้กันจริงจังนะเรื่องที่มันควรต้องทำควรต้องผลักดันไปผมยังแอบรู้สึกว่าการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของโซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์อะไรในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งคือค่อนข้างน้อยสองคือมันทำเป็นเรื่อง marketing เฉยๆนะฮะมันไม่ได้มี impact อยู่จริงๆหรอกนะครับทำเป็นพิธีนะเพราะเรายังยังคงมี plan จะขยายสร้างพลังงานถ่านหินกันอยู่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช่ไหม <laughs> นะมันก็มันก็มีเกี่ยวกับผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องแหละนะครับเราก็ทราบๆกันดีอยู่นะครับงั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องหยิบยกมาพูดคุยในวงกว้างนะครับเพื่อจะได้แบบให้ความรู้ประชาชนด้วยนะประชาชนจะได้รู้ว่าทำไมค่าไฟเราถึงยังแพงอยู่นะฮะเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นเนี่ยค่าไฟเราค่อนข้างสูงนะระบบการคิดคำนวณเนี่ยมันมันมันแฟร์มากน้อยแค่ไหนนะจริงเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวซึ่งบางทีเราปล่อยจนชินนะเราเราก็จ่ายจนชินเราควรจะต้องเรียกร้องสิทธิ์เราได้บ้างนะครับ